สวัสดีครับผมอินดี้นะครับ กลับมาแล้วกับวันที่ เก้า ของเอ่ออังกฤษวันละคำนะครับ วันนี้จะเอาเอ่อจะเสนอคำว่า combine นะครับเอ่มจะสะกดเป็น C O M B I N E นะครับ combine นะครับ ก็คือคำนี้จะแปลว่ารวมแบบว่าเป็น verb นะครับ จะเป็นการแบบว่ารวมอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยกัน หรือว่าแบบการ exist together ก็คืออยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้เอ่มเอ่อคำนี้นะครับ อ่านว่า combine นะครับ อ่านว่า combine ตัวอย่างในการใช้ประโยคนะครับก็คือ อันนี้เลยเอาประโยคแรกเลย None of us has much money, so let's combine what we've got. ก็คือแปลว่า เออเราทั้งหลายทุกคนไม่ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นต้องแบบรวมเงินที่เรามีมาเป็นหนึ่งกองนะครับ เออแล้วก็การอ่านใน dictation ก็จะเป็นอย่างนี้ U S สำเนียง U S นะครับ
Combine.
โอเค สำเนียง U K
Combine.
โอเคครับ เอ่อ ก็จะประมาณนี้สำหรับวันที่ เก้า นะครับ เอ่อ โอเค เอ่อ สวัสดีครับ พบกันพรุ่งนี้ในวันที่ สิบ ครับ สวัสดีครับ